สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ทุกๆท่านนะครับ ที่ชื่นชอบในการเลี้ยงนกเขาใหญ่นกเขาใหญ่ทุกทุกท่านนะครับ มาเจอกับผมอีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้ก็จะเอา เจ้าคำไหลนะครับ ออกผึกอีกนะครับ เข้าเพนียดเป็นครั้งที่ห้านะครับสำหรับเจ้าคำไหลนะครับ นี่นะครับ เข้าเพนียดนะครับ โอเคครับ เจอกันที่หมายครับผม โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ใส่เจ้าคำไหลเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่แหละครับต้นเดิมนี่นะครับ ต้นข้างสนามจักรยานนะครับผม โอเคครับมาลุ้นกันครับว่า เจ้าคำไหลจะ เล่นดีขึ้นหรือเปล่าครับ หลังจากที่ อ่า ไม่ได้ออกฝึกหลายวันนะครับ เป็นอาทิตย์นะครับ โอเคครับติดตามชมกันยาวๆนะครับ ครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ หลังจากที่เอา เจ้าคำไหลนะครับ ขึ้นต้นไม้เสร็จแล้วครับ ก็จะมา เอาเจ้าสองอีกนะครับ เจ้าสองนี่จะออกกับ เพนียดเสือตบตูดนะครับเนี่ยครับ เข้าเพนียดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับเจ้าสองนะครับ จะเอาขึ้นสายไฟนะครับสำหรับเจ้าสองครับ ไปครับไปเจอกันที่หมายนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้ก็ใส่เจ้าสองเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาลุ้นกันครับว่าเจ้าสองจะขันหรือเปล่าครับ เล่น สายไฟครั้งแรกนะครับผม มาครับรับชมกันยาวๆนะครับผม นั่นนะครับเจ้าสองเรียกนะครับ โอ้ก็ถือว่าผ่านอยู่นะครับ เล่นสายไฟครั้งแรกครับผม สำหรับเจ้าสองนะครับ จะมีนกป่ามาร่วมหรือเปล่าครับ ฝึกใกล้ๆนี้นะครับไม่ได้ไปไกลนะครับ ที่สนามจักรยานนี่นะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับผ่านอยู่นะครับ ลุ้นกันยาวๆนะครับผม นี่ครับเจ้าสองก็ขันยูนเรื่อยๆนะครับ โต้กับนกป่าอยู่ครับนกป่าอยู่ฝั่งโน้นนะครับ ป่ากระถินนะครับ ไม่รู้จะข้ามมาหรือเปล่า นี่ครับเสียงเรียกนี่เป็นเสียงเรียกนกป่านะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็จะได้เวลาเก็บเจ้าคำไหลแล้วนะครับ เจ้าคำไหลย้ายมาตรงนี้นะครับ แต่ผมไม่ได้ถ่ายนะครับ ตอนย้ายนะครับ เพราะว่าเจ้าสองเล่นอยู่ฝั่งโน้นนะครับ ก็เลยต้องย้ายเจ้าคำไหลมาไว้ฝั่งนี้นะครับผม เก็บเจ้า คำไหลก่อนนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ เก็บเจ้าคำไหลเข้ากรง เป็นทีเรียบร้อยแล้วนะครับผม สำหรับเจ้าคำไหลวันนี้ก็ถือว่าเล่นดีนะครับ เล่นดีครับ มี ขันยูนเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าผมไม่ค่อยได้ถ่ายนะครับสำหรับเจ้า คำไหลเนาะผมก็ถ่ายแต่เจ้าสองนะครับ เพราะว่าคำไหล ผมย้ายไปเล่นฝั่งโน้นนะครับ แต่ตอนย้ายผมไม่ได้ถ่ายนะครับ ฝั่งโน้นมันก็จะถ่ายยากนิดนึงนะครับ พอดีวันนี้ ช่างเขามาทำงานด้วยนะครับ ก็จะได้ถ่ายแต่เจ้าสองนะครับ ให้อาจารย์ทุกท่านได้ชมกันนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ จะลาอาจารย์ทุกท่านไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม